ศึกรอบสองกองทัพไทยยังคงประเคนอาวุธเกือบทุกชนิดใส่ทหารของฮุนเซนอย่างหนักหน่วง เรียกว่า ยิงมาสามก็ส่งกลับไป 10 ของที่แจกกลับไปมีตั้งแต่อาวุธเบาไปจนถึงอาวุธหนักที่มีความแม่นยำสูง แน่นอนว่าความแม่นยำของอาวุธที่ทันสมัยกว่า ย่อมทำลายล้างเป้าหมายของฝ่ายตรงข้ามได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดมากกว่า สำหรับรอบที่สอง การทำลายล้างศัตรูที่บังอาจรุกล้ำผืนแผ่นดินที่บรรพบุรุษของเรา ต้องแลกมาด้วยเลือดและชีวิตไม่ให้กลับมาหาเรื่องหาราว กลับมาโกหกพกลม พูดอย่างทำอย่าง อยากให้ทหารทำการรุกคืบไปยึดดินแดนเก่าๆของเราที่เคยเสียไป แบบเจ็บช้ำ ให้กลับคืนมาเป็นของเราเหมือนเดิมด้วยซ้ำไป รอบสองนี้คงต้องล่อให้หมอบกลับมาซ่าไม่ได้อีกต่อไป ไม่ต้องพูดคุยอะไรกันแล้วเสียเวลา MK82 อาวุธอีกชนิดที่ทำหน้าที่ได้อย่างแม่นยำไม่แพ้ปืนใหญ่ระยะไกลและโดรนสงคราม นี่คือระเบิดอเนกประสงค์ขนาด 500 ปอนด์ น้ำหนักประมาณ 230 กิโลกรัม แบบไม่นำวิถี คิดค้นโดยสหรัฐอเมริกา เป็นลูกระเบิดในตระกูล Mark 80 Series หนึ่งในอาวุธปล่อยจากอากาศสู่พื้นที่ใช้กันแพร่หลาย ภายในเปลือกของกระเปาะระเบิด บรรจุดินระเบิดไตรโทนัน ซึ่งเป็นส่วนผสมที่ให้พลังในการระเบิดและขยายตัวรุนแรงกว่า TNT ทั่วไป MK82 ถูกใช้มาตั้งแต่สมัยสงครามเวียดนาม จนถึงปัจจุบัน กองทัพอากาศไทยเป็นผู้ผลิตลูกระเบิดชนิดนี้ มานานแล้วตั้งแต่ปี 1977 นอกจากใช้ในการฝึกทิ้งระเบิดแล้ว MK82 ยังเป็นอาวุธหลักที่ใช้ในการปกป้องอธิปไตยของชาติอีกด้วย MK82 นับเป็นระเบิดที่ทิ้งจากอากาศยานที่มีขนาดเล็กที่สุดรุ่นหนึ่ง ที่ทอประจำการอยู่ในปัจจุบัน น้ำหนักปกติของ MK82 อยู่ที่ 500 ปอนด์หรือประมาณ 230 กิโลกรัม แต่น้ำหนักจริงจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับการกำหนดค่าตั้งแต่ 510 ปอนด์ถึง 570 ปอนด์หรือประมาณ 230 ถึง 260 กิโลกรัม โครงเหล็กบรรจุวัตถุระเบิดแรงสูงไตโตรนัน 192 ปอนด์หรือประมาณ 87 กิโลกรัม พร้อมชุดฟิวส์และตัวหน่วงเวลา หลากหลายสำหรับการทิ้งสายเป้าที่แตกต่างกันออกไป รัศมีในการทำลายล้าง 25-100 เมตร MK82 ยังเป็นระเบิดของชุดนำวิถีด้วยเลเซอร์ GBU-12 และระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ GBU-38 สำหรับ MK82 แบบหน่วงเวลาหรือ Snake Eye ชุดฟีบท้ายจะมี 4 ครีบที่ถูกพับเก็บไว้ ครีบของมันจะกางออกแบบอัตโนมัติเมื่อระเบิดถูกปล่อย วัตถุประสงค์ก็คือทำให้ระเบิดหล่นช้าลง โดยการเพิ่มแรงด้างเพื่อให้อากาศยานโจมตีสามารถบินผ่านเป้าหมายได้อย่างปลอดภัย ก่อนที่ระเบิดจะกระทบเป้าหมาย F-16 หนึ่งลำ สามารถติดตั้งระเบิด MK82 สูงสุดครั้งละ 12 ลูก แม้จะไม่มีระบบนำวิถีสู่เป้าหมายในตัวเอง แต่การทิ้งโดยนักบินที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี ก็สามารถทำลายเป้าหมายได้อย่างแม่นยำทั้งกลางวันและกลางคืน การนำสิทธิบัตรการผลิต MK82 จากสหรัฐอเมริกา โดยกรมสรรพาวุธทหารอากาศ ถือเป็นการคานอำนาจทางการมิตรทหาร และสร้างความมั่นคงแข็งแกร่งให้ประเทศ รวมถึงการมองไกลไปยังอนาคตที่ไม่มีความแน่นอน ท่ามกลางเพื่อนบ้านที่ไม่จริงใจต่อกัน หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมเรามี 2,000 ปอนด์แต่ดันใช้ลูกเล็กแค่ 500 ปอนด์ ในความเป็นจริง ระเบิดลูกใหญ่แน่นอนว่ามีอานุภาพในการทำลายล้างสูงกว่า แต่ในทางกลับกัน เครื่องบิน F-16 ก็สามารถบรรทุกได้น้อยลง กินเชื้อเพลิงมากขึ้นเพราะหิ้วไขใบใหญ่และหนัก ในสนามบม ถ้าต้องการให้เกิดความเสียหายเป็นวงกว้าง การทิ้งระเบิดลูกเล็กหลายลูกมีประสิทธิภาพมากกว่าการทิ้งระเบิดลูกใหญ่เพียงลูกเดียว แม้ว่าพลังระเบิดของระเบิดลูกใหญ่จะมากกว่า ชนิดของระเบิดที่จะใช้ยังขึ้นอยู่กับเป้าหมายที่กำลังโจมตี ถ้าโจมตีหน่วยบัญชาการ รถติดจรวดหรือฐานที่มั่นขีปอาวุธยุทโธปกรณ์ของฝ่ายตรงข้าม การทิ้งระเบิด MK82 หลายลูก จะทำลายฐานที่มั่น ฐานปืนใหญ่ รถติดอาวุธโมบาย กลุ่มอาคารบัญชาการ โรงเรือนทหาร บังเกอร์ ได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด